เต้งตรงเต้งตรงเต้งเต้งเต้งครับ กันแล้วกัน
เออได้มาสามคน
เต้งย่อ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 ช่วยย่อหน่อยช่วยช่วยย่อ
ไปเอากุญแจมา
ไม่
ไป
ที่ใช้อ่ะโอ้แย่แย่ย่อย่อ ได้มาแล้วได้มาแล้ว เอาเปิดประตูแล้วมาเร็วมาเร็ว
เพื่อนไปเอาอะไร
ไม่รู้
มา
เอาเงินก่อนเอาหิวเงิน ตังแตงสองแตงสองแตงสองสองมาเร็วมาเร็วเร็ว ของเพ่ง โอ้แหลกแหลกแหลก อืม รอด้วยดีรอด้วยรอด้วย ไป เอาพี่ไหม
ไม่
โอเค ลงล่าง
เริ่มช้านะเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วนี่เจอแล้ว สับไปแล้วไปขึ้น
กลับแล้วเหรอ
สับแล้วสับแล้วไปขึ้นขึ้น
มายัง มามา ตามมาตามมา
มากระมวลจะเนี่ย ไปแล้วนะ
เข้าไป
โอ้ยเปิดยากห้อง มาตั้งนานยังไม่เจอรัดเลย รัดมารัดมา อุ้ยโดนแมงมุมน่ากลัวมากเลย
ตูนแมงมุม
ทิโมตี้แม่โดนทิโมตี้ ไม่เจอไม่เจอไฟแช็กไฟฉายอะไรเลย
อยู่ในห้อง
พาเธอไปขี่ม้าโพนี่ ม้าโพนี่ อยู่ในห้อง ห้องไหนสักห้องหนึ่ง มันมีตั้งหลายห้อง มันจะได้เงินเนี่ย อืมห้องนี้โอ้แหลกแหลกแหลก นั่นมันบลัก ไม่เจออะไรกันเลยเหรอ ไม่เจอกันเลยเหรอ ไม่เจอกันเลยเหรอ
อยู่ในลิ้นชักล่าง
ล่างไหน นี่ไงเจอแล้วนี่อยู่กลางพื้นเลยเนี่ย
เอ้า มาเร็วมาเร็ว
เจอแล้วเจอแล้วไปไปเดี๋ยวไปหา
มาแล้วได้ได้กุญแจแล้ว
อยากงานไผ่มาเปล่าแล้วโอ้โหมืด
รีบไปรีบไป อุ้ยอุ้ยตู้พอไหม
ไม่น่าใช่
เข้าตู้เลยนะ
เอาเข้าเลย ผมรอตรงนี้ เนี่ย แม่ ตายหนูออกเลยนะ
ดูดิ
โอ้โหตายหมดเลย